สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้มาพาเพื่อนๆ นะครับ หมัก นี่นะครับ น้ำหมัก ก็ในนี้ก็จะมียอดผักบุ้ง ยอดผักบุ้ง ยอดตำลึง ยอดกระถิน ยอดบวบนะครับ ในบรรดายอด สุดยอดต่างๆ ครับ ที่หาได้ในสวน เอามาหมักไว้เป็นแล้วล่ะครับ นี่คือหอมๆ เลยพี่น้องนะครับ หอมจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็หอม ผมจะมาเติมเนี่ยนะครับ จะมาเติมปลีกล้วยเนี่ยนะครับ พอดีโหลมันเล็กนะครับ ก็เลยจะเอารวมกับฮอร์โมนยืดเซลล์ต้นพืชนะครับ เนี่ยเป็นสูตรที่เฮ็ดให้ต้นพืชเจริญเติบโตดีนะครับ ถอดยอดเร็วนะครับ นี่แหละครับ ใส่ยอดผักต่างๆ หมักเข้าไป มียอดผักอันใดก็ใส่เข้าไปนะครับ ก็มีกากน้ำตาลนะครับ เฮาสามารถที่จะเติมได้นะครับ ก็หมักไว้ไปอีก 7 มื้อ ก็ตักเอาแต่น้ำไปใส่ได้ อันนี้จะเป็นหัวปลีนะครับ ของกล้วยหอมทองนะครับ กล้วยหอมทอง มันกินบ่ได้เนาะ มันขม ผมก็เลยจะเอาน้ำหมักนี่รวมกันไปเลยนะครับ ใส่ไว้อยู่ในสูตรเดียวกันไปเลย นี่จะมีหัวปลีหอมๆ เพิ่นเนาะนะครับ หัวปลีแล้วก็หยวกกล้วยนะครับ ว้าย หอม หอมคือข้าวหมาก <laughs> นะฮะ มีแต่จุลินทรีย์อยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวหาแนวตักล้างเอาซะก่อนเพื่อนนะครับ บ่อยากให้เหลือนะครับ บ่อยากให้เหลือ เอาน้ำนี่ละเทล้างลงไป เป็นน้ำดื่มนะครับ เดี๋ยวกวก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 นะครับ เขย่าเอา เสียดายนะครับเพื่อนๆ ครับ เสียดายของดี เฮาหมักไว้ 7 มื้อแล้ว ก็เลยเอามารวมสูตรเลยนะครับ ในบรรดาน้ำหมักนี่จะยืดเซลล์นะครับ ให้ถอดยอดเร็ว ฉีดพริก ฉีดมะเขือนะครับ ไม้ผล ไม้ดอก ไม้ประดับทุกชนิดละครับได้ ไม้ดอกนี่ โอ้ย งามเป็นงามแล้วพี่น้อง ผู้ใดชอบเลี้ยงกล้วยไม้ หรือว่าพวกบอนสีต่างๆ นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็จะคน หาสองสูตรบวกกันแล้วพี่น้องนะครับ เอาสองสูตรบวกกันไปเลย ถามว่าคือบ่หมักใส่ถัง ถังเต็มหมดแล้วนะครับ นี่มีแต่ยอดไม้นะครับ เป็นยอดผักบุ้ง ยอดตำลึง ยอดกระถิน ยอดบวบนะครับ บวบขมนะครับ นอกจากจะได้รสขมจากยอดบวบ ก็จะได้รสขมจากหัวปลี เวลาเฮาไปฉีดพ่นก็จะป้องกันแมลงได้อีกนำนะครับ แถมยังยอดผักต่างๆ นี่ ก็จะเป็นฮอร์โมนยืดเซลล์ต้นพืชทุกชนิดนะครับ เวลาเฮานำไปใช้ก็ 1 ต่อ 10 นะครับ 1 ต่อ 10 หรือเพื่อนๆ จะใส่เข้มข้นกว่านั้นก็ได้ หรือจะใส่เจือจางกว่านั้นก็ได้นะครับ บ่ผิด แต่ว่าท่านก็ต้องคำนึงถึงต้นพืชชนิดใดนะครับ ถ้าเป็นพืชผักสวนครัวใบอ่อนๆ นะครับ ผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดหิน คะน้านะครับ ต้นหอมบัวหมู่นี้นะครับ แล้วก็ปิดไว้นะครับ 7 มื้อเฮาก็มาเอาไปใส่ฉีดพ่นนี่นะครับ ผมก็ฉีดพ่นพวกไม้นะครับ ต้นทุเรียนน้อย ต้นมะละกอนะครับ มึงอยู่ในถุงยืด สิเคียงแอวแล้วพี่น้อง <laughs> ยาวจนโลดขึ้น ยืดเร็วพี่น้อง ยืดเร็ว นี่แหละครับ หมักไว้ เวลาอยากไปใช้เอาก็ไปใช้นะครับ หมักไว้หลายอย่างหลายแนวนะครับ นี่มีแต่น้ำหมักนะครับ มีแต่ขวดน้ำหมักแล้วพี่น้อง น้ำหมัก น้ำหมักแคลเซียมนะครับ นี่ก็คือแคลเซียมสกัดจากเปลือกไข่นะครับ นี่เปลือกไข่บ่ทันเอาไปใส่ต้นไม้ก็หมักไว้แล้วครับ นี่หมักไว้เป็นฟองฟอดอยู่นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับ แข็งเป๊กเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ แล้วมีอันใดอีกแน่นะครับ มี อ๋อ นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น นี่น้ำซาวข้าว อันนี้จุลินทรีย์แม่นหยังบุนี่ จำบ่ได้แล้ว บ่ได้ ชื่อก็ลบหายไปแล้วพี่น้อง <laughs> อยู่ในนี่แม่นหมดแล้วครับ มีฮอร์โมนไข่ อ๋อ อันนี้ฮอร์โมน มีฮอร์โมนนมสดนะครับ ถามว่าดนจังซี่มันเสียบ่ บ่เสียหรอกครับ เฮาก็เติมอาหารให้จุลินทรีย์ ถ้าเขย่าเราก็ต้องเปิดเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวขวดจะแตกนะครับ โอ้ย เปิดยากแท้เนาะบัด ฟังเสียงนะครับ เปิดคายแล้วก็ปิดไว้คืนนะครับ นี่แหละครับ เต็มอยู่อ่อนๆ อยู่ในนี่แหละครับ ของใช้ในสวนของดอกดิน ก็มีหัวอาหารปลาดุกหมักนะครับ นี่นะครับ หัวอาหารปลาดุกหมัก โอ้ย เอาออกบ่ได้พี่น้อง <laughs> ต้องได้เฮ็ดชั้นใหม่แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะเฮ็ดชั้นใหม่อยู่ อ้าว เก็บไว้นี่ เก็บไว้นี่พี่น้องนะครับ จุลินทรีย์ต่างๆ เฮาเลี้ยงไว้ในขวดนี่แหละครับ เมื่อครบอายุนะครับ 3 เดือน 3 เดือนเฮาบ่ใช้ เฮาก็เติมอาหารลงไปอีก เฮาก็หมักต่อไปอีกนะครับ เขาก็ทำงานไปเรื่อยๆ นะครับ ฮู้ว่าสิหมดอายุ จุลินทรีย์เขาสิฟักตัวนะครับ บ่ทำงานแล้วนะครับ เมื่อเฮาผสมดินหมัก ดินหยังก็ซ่าง ดินไม้ในกระถาง เฮาเอานะครับ สิ่งเหล่านี้ไปผสมได้เลยนะครับ พร้อมที่จะใช้ นี่ก็หัวเชื้อน้ำมะพร้าวนะครับ นี่ก็ฮอร์โมนผลไม้มากมายนะครับ โอ้ย เขียนวันที่ไว้ก็เลือนหายหมดแล้วพี่น้องนะครับ ปิดไว้ให้แสงแดดส่องนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม มื้อนี้ก็จะเป็นใบก้ามปูนะครับ ที่หมักแล้วเรียบร้อยนะครับ ใส่กระสอบไว้ นั่นก็จะเป็นปุ๋ยหมักพืชสดนะครับ ส่วนทุเรียนน้อยก็ลงเข่งไปหลายเข่งแล้วครับ เพื่อที่จะให้ได้ทุเรียนที่เจริญเติบโตเร็วนะครับ ก็จะใช้ฮอร์โมนนะครับ ที่ดอกดินหมักไว้ต่างๆ นี่ ใช้บำรุงต้นของเขา เนี่ยนะครับ ปิดไว้แน่นแล้วนะครับ หมักไปอีก 7 มื้อ ก็นำไปใช้เลยก็ได้นะครับ ส่วนที่เป็นก็เป็นอยู่ ส่วนที่เฮาเติมลงไปเฮาก็คนได้นะครับ หมักไว้อีก 7 มื้อ นำไปใช้ได้เฉยแล้วพี่น้องนะ งามเป็นงามแล้วครับ เพื่อนๆ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ บ่เสียหลาย พ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ